พี่น้องประชาชนครับ ตลอดเวลาเจ็ดเดือนที่ผ่านมา คดีน้องชมพู่เป็นคดีปริศนา ที่ไม่สามารถหาตัวผู้กระทำความผิดได้นะครับ ชมรมนกรรมนะครับ ได้เสียเงิน ในการฝังตัวอยู่ที่บ้านกกอกเนี่ยนะครับ โดยส่งไปสองชุด นะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า เรามีความชำนาญในพื้นที่ ในจังหวัดมุกดาหารในคดีครูจอมทรัพย์ ซึ่ง เรามี พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยในอดีตเนี่ย เป็นพื้นที่ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เดิมนะครับดังนั้นเนี่ย เราจะมีนะครับ สายของเราอยู่ในจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งห่างจากบ้านกกอกไปก็ไม่กี่กิโลนะครับ ในการฝังตัวของสายของเราเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับสายตำรวจทั่วไป ที่ปลอมตัวเป็นคนขายของบ้าง คนกวาดขยะบ้างคนถีบสามล้อบ้าง คนขับเรือบ้าง เป็นยูทูบเบอร์บ้างนะครับซึ่ง เราก็ฝังตัวมาอยู่ที่นั่นมา ตลอดเวลาเจ็ดเดือนที่ผ่านมา การแบ่งทีมออกเป็นสองสาย เพื่อจะเช็คทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของครอบครัวน้องชมพู่เองนะครับ ที่มีคนสงสัย หรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ตามที่มีคนสงสัย เราก็ใช้ทีมทั้งหมดสองชุดนะครับ โดยการ จะเข้าถึงตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยคนสำคัญที่เป็นเทวดากับนางฟ้าเนี่ย ค่อนข้างจะยาก เพราะว่าเป็นคนฉลาดแล้วก็ เข้ายาก นะครับสิ่งที่ เทวดากับนางฟ้าเนี่ยนะครับ จะเข้าได้ก็คือว่า ต้องยอมเขาทุกอย่าง ยอมให้เขาบงการได้ ยอมให้เขาบังคับ ในการที่ จะเขียนบทความนะครับจะลงข่าว นะ ต้องเป็นไปตามกลไกที่เขาต้องการ เราถึงจะเข้าถึงเขาได้นะครับ สื่อหลัก ที่ผ่านมานะครับ ตามรายงานสายของเราเนี่ยนะครับเราทราบอยู่แล้วว่า มันมีการจัดฉาก นะครับร่วมมือกันในการมุ่งหวังเรตติ้ง มุ่งหวัง ค่าโฆษณามุ่งหวังการเป็นพิธีกร ในการแย่งชิงเรตติ้งกันนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า มันทำให้รูปคดีของตำรวจเสียหาย เราเองนะครับ คดีนี้เนี่ย เรามองว่าน้องชมพู่คือเหยื่ออาชญากรรม เป็นเด็กอายุเพียงแค่สามขวบน้ำหนักเก้ากิโลกรัม เป็นเหยื่ออาชญากรรมที่ ต้องได้รับการเยียวยา ต้องได้รับการ นะครับจับกุมผู้ต้องหาที่ฆ่าน้องชมพู่มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ การเสียเงินของชมรมเที่ยวนี้ ไม่ได้สูญเปล่า เราได้สิ่งที่เราต้องการ นะครับ รวบรวมพยานหลักฐานมาตลอดเวลาเจ็ดเดือน ในการเก็บรวบรวมหลักฐาน ทั้งสองฝั่ง จนเรามาเขียนเป็นบทความให้พี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศ ใช้สติ คิด นะครับแล้วก็วิเคราะห์ อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆเพราะเคยมีอดีตมาแล้วในคดีครูจอมทรัพย์ นะครับสิ่งหนึ่งที่ เราได้มีการลงบทความเป็นซีรีส์นะครับ จริงๆจะเขียนแค่สองตอนแต่เนื่องจากว่าเนื้อหาของ ในบทความมันยาวนะครับ ถ้าเขียนเยอะ คนไทย มักจะมีปัญหาเรื่องของการอ่านหนังสือ ข้อความจะไม่เกินเจ็ดบรรทัดนะครับก็จะมีปัญหา เราเลยต้อง เขียนเป็นตอนๆเพื่อให้มันครบถ้วนแล้วก็ได้ใจความ สามารถสื่อไปถึงผู้ต้องสงสัยที่จะต้องโดนแจ็คพอต ในเร็วๆนี้นะครับ ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ นะครับ ผมเองผมก็ต้องขอโทษครอบครัวน้องชมพู่ด้วย ที่เราเคยสงสัยเหมือนกัน นะครับหลังจากได้ผ่านการพิสูจน์ ตลอดเวลาเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเห็นความเสมอต้นเสมอปลายเห็นความเป็นอยู่นะครับ ทุกรูปแบบเนี่ยโดยไม่ได้มุ่งหวังเรื่องผลประโยชน์แอบแฝง แล้วก็ไม่มีเหตุ อันสงสัยแล้วว่า ทำไปเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการแสวงหาผลประโยชน์หรือมีรายได้ นะครับแต่อย่างใด กลับยังต้องลำบากด้วยซ้ำไปที่ พี่สาวเนี่ยนะครับของน้องชมพู่เนี่ย ยิ่งนับวันนับวันยิ่งโตขึ้น ก็ได้มีคนที่ไปสร้างห้องน้ำในบ้านให้นะครับและส่วนหนึ่งก็ได้จากการค้าในการขายของ นะครับเราก็เห็นอยู่ว่ามีการ ต่อเติม เพียงเล็กน้อยไม่ได้มีฐานะ ร่ำรวยขึ้นแต่อย่างใด นะครับแล้วก็ไม่มีมูลเหตุจูงใจอะไรที่จะต้องไปฆ่าลูกตัวเอง นะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ็ดเดือน ยูทูบเบอร์ของเราที่ฝังตัวอยู่ในหมู่บ้านกกอก แล้วก็ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งขณะนี้ เราก็ยังอยู่นะครับอีกหนึ่งชุดเพราะถอนกำลังมาแล้วหนึ่งชุด เพื่อมาทำคดีสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวแล้วก็เรื่องยาเสพติดนะครับในภาคอีสาน ดังนั้นในขณะนี้เนี่ยเรายังเหลือยูทูบเบอร์ของเราเนี่ยฝังตัวอยู่ในบ้านกกอกเพื่อ จะดูพฤติกรรมของผู้ต้องสงสัยรายนี้ว่า จะมีพฤติการในการหลบหนีหรือไม่นะครับดังนั้น ที่มีคน ไลฟ์สด ใน YouTube ต่างๆ ผมเรียนนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยเราได้แจ้งแล้วเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็มีคนที่ไปไลฟ์สดและด่าผมสารพัด นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าหากว่ามีข้อความหรือมีการหมิ่นประมาทผมด้วยการโฆษณา ถ้าภาคประชาชนทั่วไปก็ ห้าหมื่น บาทขั้นต่ำนะครับสำหรับอดีตสสสอบตกส้นตีนนะก็อย่างน้อยก็ต้องมี สามแสน อัพนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ คุณจะต้องเสียค่าทนายความต้องของคุณเอง นะครับแล้วก็ต้องมาเสียค่าปรับถ้าแพ้คดีเรา และที่สำคัญคือต้องเสียค่าเสียหายให้กับเรา แล้วก็ที่สำคัญคือ ต้องโฆษณาทางสื่อมวลชนให้เราด้วย ดังนั้น ถ้า คุณจะคอมเมนต์โดยไม่รับผิดชอบ ถ้าภาคประชาชนก็อย่างต่ำต้องมี สองแสน อัพครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศให้ทราบว่า เราไม่ได้มุ่งหวังที่ต้องการเงินของใครในคดีครูจอมทรัพย์ สองล้านกว่าคอมเมนต์ผมถือว่าคุณไม่รู้ อันนี้ผมไม่ว่ากันแต่คดีนี้เราได้เปิดแล้วว่าเป็นเทวดากับนางฟ้า แล้วถ้าคุณยังมาคอมเมนต์นะครับ ที่ทำให้เราเสียหาย เราจำเป็นจะต้องดำเนินคดีคุณที่สภ.พระประแดงไม่ว่าจะร้อยคดีสองร้อยคดีสามร้อยคดีเงินรายได้ทั้งหมดจะเข้าสู่การกุศลทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เรียนให้ทราบ นะครับโดยทั่วกัน พี่น้องประชาชนครับ วันนี้มีคนติดตามมากนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์นะครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ว่าเรายืนยันนะครับว่า สิ่งที่เราลงพื้นที่ไปตลอดเวลาเจ็ดเดือน ข้อมูลค่อนข้างชัดเจนนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น พอแค่ตำรวจบอกว่า มีผู้ต้องสงสัยผมยาว ก็มีบุคคลหนึ่ง ไปโกนหัวล้านเหมือนผม เนี่ย โกนทรงผมแบบนี้ นะครับ แค่ตำรวจบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัย ที่ฆ่าชมพู่เนี่ย ผมยาวเนี่ย ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นมีคนไปตัดผมแบบนี้ นะครับ พฤติการในการแสวงหาผลประโยชน์ของบุคคลเหล่านี้ นะครับสร้างความร่ำรวย จำนวนมาก นะครับและที่สำคัญคือ หมู่บ้าน กกอกเนี่ยนะครับ ตามที่สายรายงานข่าวเนี่ย ก็มักจะมีคนบางคนเนี่ย ชอบไสยศาสตร์นะครับ แล้วก็พวกเล่นของ ดังนั้นเนี่ยตรงจุดเนี้ย เส้นผมของน้องชมพู่ที่มีการถูกตัด จึงเป็นเรื่องของคนที่หลงเชื่อไสยศาสตร์ ส่วนมูลเหตุจูงใจอะไรนั้น มีหลายประเด็นนะครับ ผมคงไม่ต้องพูด เอาไว้รอ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข จับเมื่อไหร่ เดี๋ยวท่านจะอธิบายให้ฟัง นะครับเพราะเราคงไม่ไปก้าวล่วงในสำนวนเราคงไม่ไปก้าวล่วงการ ดำเนินการของเจ้าที่ตำรวจ แต่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า มูลเหตุจูงใจเนี่ย มาจากความอิจฉาริษยา นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการ ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ในขณะนี้ นะครับ มีการนำบุคคลต่างๆมาเข้าเครื่องจับเท็จ นะครับเพื่อยืนยันผล ผมคาดว่าไม่เกินวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ หวยน่าจะออกที่ นะครับเทวดากับนางฟ้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการรวบรวมข้อมูลหลักฐาน เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่สามารถยืนยันได้เลยว่า บุคคลทั้งสอง ร่วมกันฆ่าน้องชมพู่ โดยไม่มี ข้อโต้แย้งหรือข้อต้องสงสัยแต่อย่างใด นะครับ เรามีทั้งพยานวัตถุพยาน มีทั้งวัตถุพยาน นะครับบางอย่าง ที่พูดไม่ได้ แล้วก็ มีทั้งพยานบุคคล ที่สามารถยืนยันได้ว่า ในคดีนี้ ใครเป็นคนที่ ฆ่าน้องชมพู่ นะครับแต่ทั้งหมดบทความทุกตอนเนี่ยนะครับ ผมอยากให้พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ ลองไปอ่านดูและจะเข้าใจสตอรี่ทั้งหมด นะครับไม่ได้ผิดไปจากนี้ แล้วก็ ผมเชื่อว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ที่หมอปลานะ พูดถึงเรื่อง จี พี เอส ผมเชื่อว่า ไม่มีใครกล้าแจ้งความ ไม่มีใครกล้าแจ้งความ นะ ก็รอดูว่า จะมีใครกล้าแจ้งความไหม สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเรายืนยันได้ครับว่า พยานหลักฐานพยานวัตถุเนี่ย ศาล จะเป็นผู้พิจารณา ในเร็วนี้ แล้วผมเชื่อว่า หนุมาน จะลงไปถล่มเทวดาและนางฟ้า อีกไม่นานเกินรอ ผมคาดว่าไม่เกินวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนุมาน จะบุกบ้านกกอก นะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เราคงปล่อยไม่ได้ที่จะให้ มีคนฆ่าเด็กอายุเพียงแค่สามขวบอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์ ลอยนวล นะครับ โดยไม่ต้องรับโทษตามกฎหมาย คดีครูจอมทรัพย์ สิ่งที่ทำก็คือแรงจูงใจก็คือต้องการกลับมารับราชการ นะครับ แล้วเราก็จับได้ด้วย มีคนรับรองตั้งแต่รองปลัดกระทรวง มารับรองว่า ครูจอมทรัพย์เป็นแพะ นะครับ สุดท้าย ก็มาตายกับเราเรื่อยเรื่องอะไรรู้ไหมครับ เรื่องรูน็อตป้ายทะเบียน เพราะคดีครูจอมทรัพย์เกิดขึ้นมาเมื่อสิบสองปี มีภาพถ่ายเป็นป้ายทะเบียน ปรากฏว่ารูน็อต น็อตคันที่เกิดเหตุ ที่นำมาขอรื้อฟื้นคดี กับรูน็อตเมื่อ สิบสอง ปีที่เป็นภาพถ่ายของ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ไม่ตรงกัน จึงเป็นการทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ นอกจากนี้เรายังชิงพยานบุคคล นะครับที่หมู่บ้านดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร มาได้ก่อน เจ้าหน้าที่อีกฝั่ง จึงนำมาสู่การขยายผลแล้วก็ ติดตามในสับวาปีได้จนกระทั่ง พิสูจน์ได้ว่า ครูจอมทรัพย์เป็นแกะ คดีพีชเก้าสิบล้านก็เหมือนกัน แค่เห็นลอตเตอรี่ บนเดลินิวส์ออนไลน์ สังเกตเห็นรอยขยัก ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่า เป็นการตัดต่อ คดีนี้ก็เหมือนกัน สามารถสืบได้จาก เจ็ดเดือนที่ผ่านมา มีความเปลี่ยนแปลงมากมาย ในบ้านกกอก นะครับ เราจะเห็นคนที่โกหกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆโกหกแล้วโกหกเล่าโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับคิดว่าเนียนคิดว่าไม่มีใครจับได้ นะครับคิดว่าหลักฐานทุกอย่างไม่มีทางทำอะไรได้เพราะตัวเองถือว่าเป็นเทวดา แต่สุดท้าย คนร้ายย่อมทิ้งร่องรอยไว้ให้เรา ในฐานะนักสืบเอกชน และก็ทางทีมงานของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับที่ระดมนักสืบ ฝีมือพระการลงพื้นที่ไป สำหรับนักสืบที่เป็นของตำรวจหรือของเราก็ดี ไม่สามารถใช้เทคโนโลยี ในพื้นที่บ้านกกอกได้เนื่องจากว่าไม่มีวงจรปิด นะครับ แล้วก็เป็นที่อับ ดังนั้นต้องใช้วิธีคือเผชิญสืบอย่างเดียว ก็คือฝังตัว อยู่ในพื้นที่ นะครับไม่สามารถใช้เทคโนโลยี เหมือนที่นครบาลได้ ในต่างจังหวัดบางแห่งก็ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีได้ อย่างคดีของ อ่า ที่มีการปล้นทอง ที่จังหวัดลพบุรี นะครับ ก็ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีได้แต่ใช้วิธีคือ สังเกตแผ่นป้าย คดีนี้ก็เช่นเดียวกัน ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีมาจับได้ แต่สุดท้าย อย่างที่บอกครับว่าคนร้าย นับวันนับวัน ยิ่งหลงระเริงมากขึ้น ยิ่งเหิมเกิมมากขึ้น นะครับ สื่อหลัก นะครับ อวยเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ สมองของผู้ต้องสงสัยรายนี้ กลับเอาสื่อมาเป็นเครื่องมือในการทำลายพยานหลักฐาน และสื่อก็ไปร่วมมือด้วย ทำให้ตำรวจทำงานยากยิ่งขึ้น พวกเราในฐานะที่เป็นเอกชน ในฐานะที่เป็นพลเมืองดีของชาติ ในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่รัฐในการปราบปรามมิจฉาชีพ ก็ร่วมกัน นะครับ กับทีมงานครูจอมทรัพย์เหมือนเดิม เราก็ฝังตัวอยู่นั่นมาเจ็ดเดือน ผมเอง ไปมาก่อนหน้าสองครั้ง ไปแบบเงียบๆแล้วก็บอกเลยว่าไม่ทำคดี เพราะต้องการให้ลับลวงพราง ถ้าเป็นน้องประชาชนที่เป็นนักสืบ ก็ต้องใช้วิธีลับลวงพราง จะบอกว่าเราทำ ถ้าเราลงพื้นที่ไป มีแต่คนรู้จักอัจฉริยะทั้งนั้น ไม่มีใครไม่รู้จักอัจฉริยะ ดังนั้น เราจึงประกาศไม่รับ ทำคดี เพื่อต้องการลับลวงพราง นะครับ และสุดท้ายเนี่ย นะ ผลพิสูจน์ก็มีการทำร้ายจริง ที่ข้อเท้าชมพู่ นะครับมีรอยหญ้าบาด เพราะมีคนพาเดินไป พร้อมทั้งใส่รองเท้า แล้วก็ ที่นิ้ว นะครับนิ้วเท้าของชมพู่เนี่ย มีตุ่มน้ำใสๆ ก็คือเท้าพอง จากการเดินสัมผัส นะครับพื้นดิน ที่สำคัญคือผมยังยืนยันเหมือนเดิมว่า บาดแผลด้านหลัง ตั้งแต่หลังขาก้นหลัง มีรอยถูกตี นะครับ ด้วย ไม้เล็กๆซึ่งเราก็คาดคะเนว่าน่าจะเป็นก้านมะยมเหมือนเดิม ที่เราดูจาก ภาพถ่าย นะครับที่เราได้มีการเห็น ภาพถ่ายที่ชัดเจน สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันมีมูลเหตุจูงใจทั้งสิ้น ดังนั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ขน ส่วนจะเป็นขนอะไรนั้น ก็รอ รอเวลา นะครับ ที่จะมีการจับกุม นะครับเร็วๆนี้ผมเชื่อว่าอย่างช้าสุดคือสิบห้ากุมภาพันธ์ น่าจะมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับ ที่สภ.ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร นะครับ เร็วๆนี้แน่นอน อันข้อสรุปก็คือ เป็นเทวดากับนางฟ้านะครับผมสรุปให้อย่างนี้ นะครับ พี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจเรื่องระบบการสืบสวนสอบสวน เราทำงานเชิงรุกลงในพื้นที่เหมือนสังขบุรี ที่มีคน ออกมาแถลงข่าวว่าไม่มี การลักลอบขนแรงงานต่างด้าวมาที่จังหวัดกาญจนบุรีมาที่สมุทรสาคร วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงข่าวชัดเจนแล้วว่ามีขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวจาก กาญจนบุรีมาที่สมุทรสาครนะครับเช่นเดียวกัน นะครับในทุกๆจุดของเรามีเครือข่ายพันธมิตรจำนวนมากทั่วประเทศ สายของเราทุกสายพร้อมที่จะเป็นพลเมืองดีในการ ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติช่วยเหลือเจ้าที่รัฐนะครับและเราก็มีค่าตอบแทนให้ ในการเป็นสายของเราในแต่ละพื้นที่ที่มีคดีสำคัญ นะครับดังนั้น นี่คือกลยุทธ์ลับลวงพรางในการสืบจากขน ของ ชมรมยุทธกรรมนะครับส่วนยูทูบเบอร์คนไหน ให้เขาไปหาเอาเองเพราะขณะนี้เขาก็ยังไม่รู้หรอกว่า ยูทูบเบอร์ของเราเป็นใครเพราะยูทูบเบอร์ใน บ้านกกอกขณะนี้มีมากกว่ายี่สิบคน ก็ให้เขาไปสังเกตเอานะแต่ทุกอย่างคือ เรามีการบันทึกวิดีโอไว้มีการบันทึกคลิปไว้ สามสิบเจ็ดคลิป นะครับ ถึงเวลา ก็ต้องเป็นหลักฐานที่ใช้ เหมือนคดีลาลาเบล นะครับที่เราทำเอาไว้เช่นเดียวกันจนทั้งศาลลงโทษ ผู้ต้องหาทั้งหมด ดังนั้น สิ่งที่จะพูดในวันนี้ ในเรื่องของคดีน้องชมพู่ ขอยืนยันนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับครอบครัวของน้องชมพู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เราระบุแล้วชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นเทวดา กับนางฟ้านะครับ พี่น้องประชาชนครับในวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดเพชรบุรี จะมีคดีดาบตำรวจตระเวนชายแดน หลอกลวงพี่น้องประชาชนในการหลอกซื้องัวจำนวนสิบกว่าล้านแล้วก็ใช้อิทธิพลในการใช้กลลวง โดยมีทนายฟาร์มนะครับมาที่โรงพักสภ.เมืองเพชรบุรีทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวนมากพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปพร้อมกับทีมงานจะไปพบผู้กำกับสภ.เมืองเพชรบุรีโดยได้ประสานผู้กำกับตชด นะครับประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ได้ประสานผู้บังคับการ จังหวัดเพชรบุรีนะครับพี่อุทัยไว้แล้วนะครับที่เราจะเข้าไปเร่งรัดคดีให้ออกหมายจับนะครับดาบตำรวจตชดที่มีการฉ้อโกง นะครับทาง ชาวบ้านในสภ.เมืองเพชรบุรีนะครับ สิบโมงก็เรียนสื่อมวลชนในท้องถิ่นพรุ่งนี้ก็ถ้ามีเวลาก็ไปช่วยทำนำเสนอข่าวด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับก็จะมีภารกิจมาที่ ปปปนะครับเพื่อ ร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับข้าราชการ ในจังหวัดกาญจนบุรีเพิ่มอีกสองรายนะครับที่มีพยานหลักฐานชัดเจนในขณะนี้เราดำเนินคดีไปแล้วสามสิบสามราย ยังเหลืออีกสองรายที่ต้องมีเพิ่มอีกเป็นสามสิบห้า แล้วก็เดี๋ยวพอรวบรวมหลักฐานอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสี่สิบห้านะครับ เกือบทั้งจังหวัดนะครับที่เราเราเรามีการดำเนินคดีทั้งเจ้าที่รัฐตำรวจทหารฝ่ายปกครองนะครับ ทุกอย่างเราดำเนินการอย่าง ละเอียดรอบคอบนะครับโดยการมีพยานบุคคลยืนยันชัดเจน แล้วก็วันที่สิบเก้านะครับจะมีปฏิบัติการฟ้าสางนะครับ ในจังหวัดจังหวัดหนึ่งซึ่งก็เดี๋ยวดูตามไลฟ์สดเราแล้วกันแล้ววันพุธจะมีคดีสำคัญระดับประเทศนะครับเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด ที่เราจะมีการเปิดโปงขบวนการใหญ่ของประเทศไทยที่มีการนะครับจับยาเสพติดเพื่อมุ่งหวังนะครับเปอร์เซ็นต์ค่าปรับไอ้ค่าค่านำจับแล้วก็เป็นการ กระทำที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งจะมีการ แถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ นะครับก็คือวันพุธ นะจะมีการแถลงข่าวแล้วก็มีการดำเนินคดีกับขบวนการลักลอบขนยาเสพติดมาทางชายแดน แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐทั้งสิ้นในการที่จะเราถูกเราจะถูกเราดำเนินคดีนะครับที่ปปปทั้งสามก็คือกองบังคับการปราบปรามป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบในวงราชการที่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ศูนย์ราชการชั้นสี่นะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยประเทศครับ เราต้องขอขอบคุณแฟนคลับของชมรมกรรม ที่ให้การสนับสนุนชมรมจริยกรรมมาตลอดเวลาปีนี้เป็นปีที่เก้านะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือผมต้องกราบขอโทษแล้วก็ขออภัยต่อท่านพลตำรวจท่าน พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา องคมนตรีที่ได้มีการ ก้าวล่วงแล้วก็พูดนะครับที่ อ้างว่ามีบุคคลที่เป็นข้าราชการในจังหวัดกาญจนบุรีแอบอ้างชื่อท่านไปแสวงหาประโยชน์ซึ่งจริงๆแล้ว ท่าน ใช้งาน เฉพาะ ในการทำงานเท่านั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเป็นคนสนิทแต่อย่างใดนะครับที่ท่านได้เปิดโอกาสให้เราไปเข้าพบแล้วก็อวยพรปีใหม่แล้วก็ให้โอกาสเราเนี่ย ได้สอบถามข้อเท็จจริงทั้งสิ้นนะครับก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศครับ อดทนรอนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ต้องถามแล้วนะครับว่า ใครจะเป็นผู้โดนแจ็คพอตคดีน้องชมพู่ นะครับ สังคมต้องใช้สติ ใช้ความคิด นะครับแล้วก็วิเคราะห์อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ นะครับ อย่าให้เขามาดูถูกเราได้ว่าเสือกโง่เองเสือกโง่เอง นะคำว่าคำว่าเสือกโง่เองเนี่ย มันคือความเจ็บปวดของผู้ที่มีจิตใจดีของผู้ที่มีจิตใจกุศลของผู้ที่รัก และสงสารคนที่ด้อยโอกาสแต่ความรัก ความสงสารความเมตตากรุณามันคือ เราตกกลายเป็นเหยื่อของคนที่จิตใจที่มี โหดเหี้ยมอำมหิตแล้วก็ที่สำคัญคือมีจิตใจที่ คิด นะครับ คิดแม้กระทั่งฆ่าเด็กคนคนหนึ่งเพื่อต้องการมุ่งหวัง เงินจำนวนมหาศาล นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับผมเอง ขอบคุณแฟนเพจทุกๆคน ที่ติดตามชมรมกรรมนะครับแล้วก็ติดตามภารกิจของเราในสัปดาห์หน้าเข้มข้นเหมือนเดิมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เรายืนหยัดในปีนี้ที่จะปราบปรามการทุจริตมากขึ้น นะครับแล้วก็จะมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ ไม่ได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นในทางการในการทำงานเชิงรุกนะครับ อย่างที่บอกครับว่า ทุกหน่วยงาน นะครับต้องตื่นตัว แล้วก็ต้อง ไม่ทรยศแผ่นดิน ต้องรับใช้พี่น้องประชาชนไม่ใช่รับจ้างพี่น้องประชาชน นะครับก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ